สวัสดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตแปลง A สิบเก้า นะคะ A ยี่สิบ แล้วก็ A ยี่สิบเอ็ด นะคะสามแปลงอยู่ติดกันนะคะ แปลงละ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ ราคาต่อแปลงก็คือ เก้าแสน บาทนะคะ หากจะซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอน หากจะผ่อนก็ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาท เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทันทีนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ถนนคอนกรีตนะคะก็กว้างมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าแปลงนะคะ ไฟฟ้าก็มีแล้วนะคะ ถือว่าสาธารณูปโภคพร้อมมากเลยนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดสดนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง ห้าจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และตอนนี้เราก็ได้ตัดหญ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในแปลง A ยี่สิบ นะคะ ก็มีต้นไม้ให้ความร่มรื่นภายในแปลงด้วยนะคะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศหลังจากที่เราตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจนัดหมายเข้าชมที่ดินติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ